แซนฉะกลับเดือด ทนายตั้มโพสต์เงิน เก้าจุดสอง ล้านพรากความยุติธรรม เรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่หลายๆคนยังคงให้ความสนใจกันอยู่ตลอด สำหรับข่าวการจากไปของนางเอกสาวคนสวยแตงโมนิดา ที่ยังคงมีคนยังคงหาความจริง ถึงการจากไปของนางเอกสาวคนดัง จึงทำให้ยังมีการค้นหาหลักฐานกันอยู่ตลอด ล่าสุดทำเอาหลายคนหันมาสนใจเมื่อรู้ว่าแต่ละโพสต์ระหว่างทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด และแซนวิศาพัชจะเป็นการโต้ตอบกันไปมาหรือเปล่า หลังจากทนายตั้มโพสต์ภาพเบ้ปาก พร้อมระบุข้อความว่า ความยุติธรรมถูกพรากไปเพราะเงิน เก้าจุดสอง ล้าน คนนอกอย่างพวกเราก็ได้แต่เบ้ปาก ทั้งคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า ชาวเน็ตเลิกแซะคนอื่นว่า คนนั้นทำไมไม่ช่วย คนนี้ทำไมไม่ช่วย แล้วดูเอาเองครับ ว่าผู้เสียหายหลักเขาไม่คิดสู้ตั้งแต่แรกแล้ว คนนอกอย่างเราๆจะไปทำอะไรได้ ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา แซนวิศาพัชได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า กล้าพูดว่าความยุติธรรมได้ถูกพรากไป ขยันเดินสายอวดอ้างสรรพคุณ ถนัดใช้เส้นสายเพื่อยุติคดี เพราะทฤษฎีทางกฎหมาย คุณลอกเพื่อน ถึงได้จบทนาย ช่วยอายหมามันบ้าง เวลามาทวงถามหาความยุติธรรม เพราะสิ่งที่คุณได้ทำ คือยัดเยียดความเป็นจำเลยให้คนบนเรือ โดยบิดเบือนข้อเท็จจริงให้สังคมเข้าใจผิด จากนั้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาที ทนายตั้มโต้กลับระบุว่า คนทิ้งเพื่อนไว้กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ยังกล้าแซะคนอื่นว่าอายหมา แบบคุณน่ะเปรียบเทียบกับหมา ยังสงสารหมา เพราะหมาคือสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ มันไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่ แต่คุณเองถ้าไม่รวย ไม่เส้นใหญ่ ไม่รอดคุกหรอกบอกเลย